ครับผมมื้อนี้บ่าววังจะได้มาวิธีอันดิ่งเฮ็ดเสาครับผม นี่ครับ อยู่บ้านสวนบ่าววังครับผม วิธีดิ่งเสากากบาทครับผม เมตรคูณเมตรครับ
ครับ มื้อนี้มาดิ่งเสาครับ นี่ครับ
มาครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้ช่างจอยมาสอนวิธีดิ่งเสาครับผม อันนี้คือกากบาทนะครับผม นี่ครับ ดิ่งเสาเฮ็ดโกดังครับผม นี่ครับ โกดัง เสาเก้าต้นครับผม กว้างเก้าคูณเก้าครับผม มีเสากลางครับผม เป็นสิบแปดครับ แล้วก็ด้านยาวนี่สิบหกครับผมช่องละแปดครับ เสานี่คือว่าห่างกันอยู่ดีครับผมเฮาก็อาศัยความถักเอาครับ นี่ครับผม อันนี้คือสีดมุมสี่มุมครับผม เพื่อที่ขุดหลุมเสาครับอยู่กลางกากบาทครับผม สเปรย์ไม้ไว้ครับ หลุมเสานี่ก็คือเมตรคูณเมตรครับผม ลงลึกหนึ่งเมตร แล้วก็กว้างเมตรคูณเมตรครับผม เพื่อความกันทรุดครับครับ เมตรคูณเมตรครับผม อันนี้คือสูตรแบบโกดังนะครับ ต้องลงลึกนิดนึงครับผม กันมันทรุดครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ครับ ทีมงานช่างจอยครับผม เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็จบแล้วครับ
เล็กหาย
ของ